สวัสดีแม่น้องทุกท่านนะครับพวกผมรายการ TaLowRo Play Gamer กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้เราก็จะมาสอนสร้างกันอีกแล้วนะครับแหม สอนสร้างกันเหมือนเดิมเลย แต่วันนี้ผมจะมาสอนสร้าง เครื่องจะตั้งชื่อว่าอะไรเครื่องตัดอ้อยอัตโนมัตินะครับ จะอัตโนมัติแค่ไหนเรามาดูกันเลย แต่ถ้าเครื่องมัน ถ้ามันกระตุกก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่า เครื่องมันจะทำการแหลกนิดๆหน่อยๆ <laughs> แบบช้าครับเครื่องอ้าวเวน เวรกรรมและกรรมเวร เอาเครื่องเป็นอะไรเนี่ย <laughs> อะไรของเครื่องเนี่ยอ้อชีวิต ก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับว่าเครื่องผมมันจะแหลกเพียงใด ไปสิเฮ้ย ไปสิ เป็นอะไรของเครื่องเนี่ย เอออย่างนี้ก็ได้นะ มา อุปกรณ์ในการทำก็ประมาณดังนี้เลยนะครับ หนึ่ง ตัวจับอะไรไม่รู้ ไอตัว ดีด เลสโตนถังน้ำ ปุ๋ย อ้อย ดิน ที่จริงจะใช้ดินกับทรายแล้วไหนก็ได้นะครับ แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ประมาณนี้นะครับ นี่ เฮ้ย สร้างผิด <gasps> นี่ครับ ก็อาจจะมีหลงลืมกันบ้างก็ไม่จะเป็นไรครับ กูสิเฮ้ย เป็นอะไรของเครื่องเนี่ย Forward life forward life เราก็วางน้ำลงไปครับ แล้วก็วางต้นอ้อยต้นอ้อย สิ่งที่สำคัญขาดไม่ได้ แล้วก็ ดีนะครับมาเลย ไหนว่านั้น แล้วก็ นี่ครับ แล้วก็นี่นี่นี่ อันนี้ตกแต่งตกแต่งไงก็ได้นะแต่ผมไม่ค่อยชอบให้คนเห็น ประมาณนั้นเลย โฟ เน็บแล้วก็วางตัวนี้ลงไปครับ ตามผมเลยครับ นี่ มันจะใช้การไม่ได้นะครับ นี่ วางเลสโตนไป นี่แค่นี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ ถ้าอยากรู้ว่าเครื่องนี้จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ก็ลองทดสอบโดยการอันนี้วางไว้นะครับ นี่แล้วก็จะตัดเองนะครับ จะลองทำอย่างนี้นะครับจึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้วก็จึ๊บ นี่มันก็จะตัดอย่างนี้ครับ แล้วตัวนี้มันก็จะไม่หายไปครับ ประมาณนั้นเลย มันก็จะผลิตให้เราอัตโนมัติ ตลอดกาลนะครับนะทุกคนอาจจะสร้างได้ยาวผมก็ทำได้ครับ แต่ผมเน้นความสวยมากกว่าความยาวครับ เข้าใจกันนะครับ แหม เน้นความสวยมากกว่าความยาว เนี่ยสวยมาก ถ้างั้นผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้ว บางทีผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปหลายวันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกบ่อยครับ เนี่ยเห็นไหม พูด นี่ฝนมันตกบ่อย ไม่ใช่ฝนมันตกบ่อยนะครับ ไม่มีเวลาว่างอัดคลิปครับ ต้องเรียนหนังสือครับนะวันนั้นเลย งั้นก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับมา บ๊ายบาย